บดถ่านด้วยหัวบดของ ที เอ็น บี ซี ก่อน เราบดถ่านแห้งๆเลยนะครับ เราดูด้วยตา ละเอียดไหมฮะ ละเอียดเลยนะครับ ถือว่าละเอียดเลย สิบ ยี่สิบ ยี่สิบละ ยี่สิบห้า อ้าว ยี่สิบห้า เซนหักนะ DiY บ้านนอกสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องอัดถ่าน ที เอ็น บี ซี สิบห้า รุ่นอัปเกรดนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงคือโครงสร้างของตัวเครื่องแล้วก็ระบบภายในทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่หัวอัดเอง หัวบดเองนะครับ มีการปรับเปลี่ยนขนาดและก็ไซส์ขึ้นมานะครับ เพื่อให้มีความแข็งแรง คงทนแล้วก็สามารถผลิตถ่านได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบวิธีการบดถ่านด้วยหัวบดของ ที เอ็น บี ซี ก่อนนะครับว่าถ่านเนี้ยฮะที่มาเป็นถ่านแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ บดออกมาแล้วจะมีความละเอียดขนาดไหนนะครับ ในรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบบดนะครับ บดแบบไม่ต้องปรับความละเอียดนะครับ ก็คือเป็นหัวบดทั่วๆไปนะครับ ก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ให้บดออกมาดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนกับเราปรับความละเอียดเข้าไปแบบนี้นะครับ เรามาดูผลการทดสอบกันครับ เดี๋ยวรอบแรกนะครับ เราจะบดนะครับ บดในที่นี้คือเราจะทำการทดสอบบดแบบแห้งๆเลยนะครับ ไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ผสมแป้งนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าไม่ควรทำวิธีนี้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้มันจะส่งผลเขาเรียกว่าส่งผลเสียต่อชุดเกลียวของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เกลียวที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี นะครับ ซึ่งต่อเนื่องมาจากเวอร์ชัน ที เอ็น บี ซี สิบห้า รุ่นนี้เป็นรุ่น ที เอ็น บี ซี สิบห้า อัปเกรดนะครับ เป็นเกลียว ซี เอ็น ซี เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกลียวตัวเดียวเลยนะครับ ทั้งบดทั้งอัดเลย เดี๋ยวดูประสิทธิภาพกันครับว่าละเอียดขนาดไหนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบให้ดูนะครับ แรกเราก็สตาร์ทเครื่องนะครับ รอบนี้นะครับ เราไม่ปรับความละเอียดนะครับ ปล่อยให้บดแบบหัวบดทั่วๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามีตะแกรงตัวนี้นะครับ คอยล่อนดูนะครับ เอาไว้เช็คความละเอียดนะครับ อันนี้ผมป้อนถ่านลงไปแล้วนะครับ แห้งๆเลย อ่า เห็นไหมฮะ ถ่านที่บดออกมาเนี่ย มันยังเป็นเม็ดใหญ่ๆอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวใส่ไปสักระยะหนึ่ง อ่ะ ถ่านเนี่ยจะมีการบดที่น้อยนะครับ ถ้าเราไม่ปรับหัวบดความละเอียดนะ อ่ะ ดูดูดูนะฮะ มันก็เริ่มเริ่มที่จะละเอียดละ สังเกตนะครับ อ่ะ ผมหยุดเครื่องก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ สังเกตถ่านที่บดออกมานะฮะ ไม่รู้กล้องเห็นชัดไหม โอเค นี่นะฮะ ประมาณนี้นะ ดูคร่าวๆนะ ละเอียดก็มีนะครับ หยาบก็มี อย่างเงี้ย เวลาเราเอาไปอัดเนี่ย ความหนาแน่นมันก็จะสู้ถ่านที่เราบดละเอียดไม่ได้ เดี๋ยวผมร่อนให้ดูนะครับ นะผมร่อนให้ดู อ่า นี่นะฮะ ทำให้ดู อ่า ร่อนเอาที่ละเอียดออกไป อ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้เห็นนะฮะอ่ะฝุ่นเยอะนิดนึงคือเราเทสให้ดูนะครับอ่ะอันนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือละเอียดละ อย่างเงี้ยถ้าเรานำไปอัดนะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมเอียงให้ดูนะ ถ้าเรานำไปอัดเนี่ยความหนาแน่นก็จะสูงนะครับการทำงานของชุดเกลียวเวลาอัดก็จะทำงานน้อยลงนะครับช่วยให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นทีนี้ อ่ะดูอันนี้ อ่ะเห็นชัดไหมครับอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ่านมันยังหยาบอยู่เลย อันนี้คือการบดแบบไม่ปรับ ไม่ปรับความละเอียดนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะปรับความละเอียดให้ดูนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเอากลับมาไอ้ที่ยังไม่ละเอียดเอาใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะ การปรับความละเอียดนะครับเราจะต้องให้ถ่านไหลไปก่อนแล้วค่อยปรับความละเอียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับความละเอียดนะครับเราต้องค่อยๆปรับนะฮะเพราะว่าอันนี้เราเทสแบบแห้งๆถ้าเราปรับเยอะเกินไปเนี่ย กระบวนการบดบดไม่ทันเครื่องอาจจะติดขัดได้นะครับการทำหรือว่าการใช้ตรงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังต้องมีความชำนาญด้วยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะปรับนะครับ โอเค อ่ะเราก็จะปรับเข้าไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะปรับเข้าไปปรับความละเอียดเข้าไป หมุนซ้ายขวาให้เท่าๆกันนะฮะอย่างนี้นะฮะอ่ะ อันนี้ก็เติมถ่านแล้วก็ปรับความละเอียดเข้าไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเนี่ยฮะเราต้องระวังนะครับเวลาเราปรับความละเอียดเข้าไปนะฮะ ถ้ามันเยอะเกินเนี่ย มันจะบดไม่ทันนะครับ อ่ะอันนี้ให้ดูนะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะ ถ่านที่ออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ stop ไว้ก่อนนะจะให้เห็นภาพชัดๆอ่ะผมจะ stop ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ เห็นไหมฮะ พอเราปรับหัวบดความละเอียดเข้าไปแล้วเนี่ย ถ่านเริ่มละเอียดมากขึ้นทีนี้ เราจะทำอย่างนี้เราเทอันนี้ออกก่อน อ่ะ เราจะดูว่า ตั้งแต่มันเริ่มละเอียดเนี่ย พอล่อนออกมาแล้วเนี่ยจะเหลือถ่านหยาบเยอะไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะโอเค เห็นไหมฮะ ถ้าเราจะให้ละเอียดเราก็ปรับเข้าไปอีกนะครับดูตามความเหมาะสม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปใส่ไปนะครับอ่ะลองลองปรับความละเอียดดู อ่ะตอนนี้ผมปรับความละเอียดเข้าไปสุดละในรุ่นอัปเกรดนะครับในรุ่นอัปเกรดนะ อ่ะเนี่ย เราบดถ่านแห้งๆเลยนะครับ อ่ะคร่าวๆ ก็จะมีฝุ่นฟุ้งนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวให้บดหมดก่อน อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันอ้าวคลายหัวบดออกนะครับคลายหัวบดออกอย่างนี้ปึ๊บ อ่าแล้วก็ดึงหัวบดถอยมาอ่านี่ โอเค อ่ะ เราดูด้วยตา ละเอียดไหมฮะละเอียดเลยนะครับถือว่าละเอียดเลยเดี๋ยวผมจะล่อนเอาที่ละเอียดออกไปแล้วดูว่าส่วนที่หยาบเนี่ยเหลือเยอะหรือน้อยอ่ะเดี๋ยวเราล่อน นะครับฝุ่นก็จะฟุ้งนิดนึง ฮะตาบคือเพื่อความเคลียร์นะครับเราจะทดสอบให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราบดแบบผสมน้ำเนี่ยเราจะดูไม่รู้ไง ว่ามันละเอียดหรือมันหยาบนะอ่ะเดี๋ยวผมจะล่อน ล่อนที่ละเอียดออกให้หมดเลย อ่ะ คร่าวๆเห็นไหมฮะ เห็นชัดไหมฮะอย่างนี้ เห็นไหมว่าถ่านที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยถูกย่อยจนเล็กแล้วก็ละเอียดหมดเลยแล้วก็ถ่านส่วนใหญ่เนี่ยคือละเอียดเป็นผงเลยนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะมันดำเนี่ยฮะ อันนี้คือประสิทธิภาพของหัวบดนะครับที่สามารถปรับความละเอียดได้นะครับต้องย้ำนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ที เอ็น บี ซี สิบห้า รุ่นอัปเกรดนะฮะ รุ่นอัปเกรดที่สามารถปรับความละเอียดในการบดได้นะครับ อันนี้คือถ่านที่หยาบนะครับถ้าเราบดอย่างต่อเนื่องเนี่ยความหยาบตรงนี้ก็จะน้อยลงนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ ที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยคือการปรับระดับความละเอียดเข้าไปสุดเลยในการบดถ่านแบบแห้งนะครับย้ำนะครับว่าเราไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ผสมอะไรเห็นฝุ่นขึ้นมาไหมฮะแห้งนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย บดแบบแห้งเลยนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าไม่ควรทำแบบนี้นะครับเพราะว่าการทำแบบนี้นอกจากชุดเกลียวเนี่ยจะทำงานหนักแล้วเนี่ยมันจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยลดลงนะครับอันนี้คือความสามารถของหัวบด แบบอัปเกรดนะครับตัวใหม่หัวบดอัปเกรดกับการทำงานร่วมกับชุดเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี นะครับมันจะให้คุณภาพในการทำถ่านอัดแท่งเนี่ยที่สูงนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอยากเริ่มต้นนะครับเรามีเครื่องอัดถ่าน ที เอ็น บี ซี สิบห้า เนี่ยเครื่องเดียวนะครับผมทำให้ดูแล้วนะว่าสามารถที่จะบดถ่านได้จริงๆไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วเนี่ยออกมาก็ยังหยาบๆอยู่นะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้คือบดได้จริงนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะบดถ่านแบบผสมน้ำผสมแป้งให้ดูเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือถ่านที่เราผสมน้ำผสมแป้งแล้วนะครับถ่านก็จะเป็นถ่านไม้ทั่วไปนะครับถ่านอันนี้จะเป็นถ่านที่ลูกค้าส่งมาให้เราทำการทดสอบนะครับซึ่งถ่านอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเราจะเรามือใหม่เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะฮะ อ่ะผมไม่แน่ใจกล้องเห็นชัดไหมนะครับผมยืนอย่างนี้เห็นชัดไหมอันนี้คือถ่านนะครับเห็นใกล้ๆอันนี้คือไม้นะครับมันยังสุกไม่หมดคือถ่านที่ลูกค้าส่งมาให้เราทำการทดสอบเนี่ยก็คือถ่านผสมไม้นะอันนี้มันเป็นไม้อยู่เลยนะมันยังสุกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสให้ดูนะครับว่าสามารถอัดได้ไหมนะฮะ คือแบบนี้ถ้าเราทำเป็นถ่านอัดแท่งออกมาแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่านอกจากถ่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องควันแล้วนะครับมันจะทำให้กำลังไฟเนี่ยไม่ดีนะฮะก็แนะนำว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอยากจะทำถ่านอัดแท่งเนี่ยควรจะหาถ่านที่มีคุณภาพนะครับก็ควรเป็นถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราหาไม่ได้เนี่ยก็ควรจะเรียนรู้วิธีการเผานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะสอนวิธีเผาถ่านด้วยถังสองร้อยลิตรแล้วก็สอนวิธีทำถังด้วยนะครับใครที่ มีงบไม่เยอะก็ยังไม่ต้องไปซื้อก็ลองทำเองดูถ้าทำได้นะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการทำอ่ะโอเคอัตราส่วนที่เราใช้นะครับถ่านหนึ่งกิโลกรัมใช้น้ำสามร้อยมิลลิลิตรใช้แป้งมันห้าสิบกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบบดกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเราอย่าเพิ่งปรับหัวปรับความละเอียดเข้าไปนะครับให้เราถอยออกมาให้สุดเลยนะครับให้ทำแบบนี้นะฮะแล้วให้เราเติมถ่านไปนะครับประมาณสัก อ่า สิบห้าวินะครับดูว่าเครื่องทำงานเต็มระบบแล้วเนี่ยถ่านมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนหรือยังนะครับแล้วเราค่อยนำหัวปรับความละเอียดเนี่ยดันเข้าไปเพื่อให้ถ่านเนี่ยเกิดแรงอัดแล้วก็เขาเรียกว่าพอเกิดแรงอัดสูงๆเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับทำให้ตัวเนื้อคาร์บอนหรือว่าเนื้อถ่านเนี่ยมันนิ่มลงแล้วมันก็จะเกิดความละเอียดขึ้นนะครับไปเริ่มต้นกันเลย นะฮะ เติมลงไปเลยนะครับแบบนี้เลย อ่า ครับ แล้วก็รอดูนะครับ รอดูว่า มันจะเป็นแท่งเป็นก้อนไหม ถ้าเราใส่ไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเราปรับ หัวเพิ่มความละเอียดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ลองดูว่าอันเนี้ยจะดันออกมายังไงเราก็ปรับเข้าไปอ่าอย่างนี้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะเกิดแรงต้านนะครับแรงต้านก็จะทำให้เกิดแรงอัดนะครับแรงอัดเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับทำให้ถ่านเนี่ยละเอียดขึ้นนะฮะเราเอามือจับดูนะฮะถ่านจะมีความนิ่ม ร้อนนะครับ และเหนียว อ่าปรับเข้าไปอีกนะครับ เราก็ปรับเข้าไปนะฮะ เวลาเรานำถ่านที่บดแล้วเนี่ยไปอัดนะครับคุณภาพของถ่านมันก็จะมีคุณภาพที่สูงนะฮะอ่านี่ให้ดูนะครับอ่าเนี่ยถ่านเริ่มมีความนิ่มเหนียว อ่า สมมุติเราทำไปเนี่ยถ่านในช่วงแรกเนี่ยมันอยู่ช่วงที่เราปรับหัวมันยังไม่ละเอียดใช่ไหมเราก็เอากลับมานี่กลับมาอย่างนี้ อ่าทำการบดใหม่นะครับซึ่งถ่านตรงนี้เราปรับความละเอียดได้ที่แล้วนะครับ ก็จะใช้ได้เลยอ่ะเริ่มต้น อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะครับเติมลงไปได้เลย เราปรับหัวอ่าเขาเรียกว่าหัวปรับความละเอียดได้ที่เสร็จแล้วเนี่ยสังเกตดูนะ อ่านี่ เห็นไหมฮะถ่านจะมีความนุ่มอันนี้เราต้องใช้มือสัมผัสนะครับ ถ่านจะมีความนุ่มและเหนียวนะฮะพร้อมที่จะนำไปอัดได้แล้วนะครับ อ่าสมมุติว่าถ้าถ่านเนี่ยที่เราผสมน้ำเนี่ยกับแป้งเนี่ยมันเริ่มมีความเหนียวนะมันไม่ค่อยลงใช่ไหม เราอย่าเอามือนะครับเราอย่าเอามือเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นี่นะฮะเราจะมีไปให้นะครับเขี่ยถ่าน อ่าเราโกยลงไปแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เขี่ยถ่านนะฮะ แบบนี้นะครับทำงานแบบนี้จะปลอดภัยนะครับ อย่าใช้มือเขี่ยนะเพราะว่าเครื่องจักรตัวนี้นะครับ อันตรายนะฮะฉะนั้นนะก่อนเราจะใช้งานเนี่ยเราควรจะศึกษาให้ดีนะครับอ่ะเราดูความละเอียดที่ได้ออกมา ถ่านตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถปรับความละเอียดเข้าไปได้อีกนะครับแต่แนะนำนะครับเราต้องค่อยๆนะฮะค่อยๆนะครับ ถ้าเราปรับความละเอียดมากๆเกินไปเนี่ยมันบดไม่ทันเนี่ยเครื่องอาจจะหยุดการทำงานได้นะครับ อ่าแบบนี้นะเนี่ย สังเกตดูนะครับถ่านที่ออกมาจะมีความร้อนมีความเหนียวนะครับแต่ไม่ได้แฉะจนเกินไปนะครับ อ่าแบบนี้ อ่า ถาดที่เราใส่ถ่านนี้ก็กว้างใหญ่นะครับทำงานได้สะดวกเลย นะฮะอ่ะ หลังจากที่เราสมมุติว่าเราบดเสร็จแล้วนะครับเราจะทำเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะหลังจากที่เราบดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำถ่านที่บดแล้วเนี่ยนะครับประมาณสักสองกำมือแบบนี้อ่ะไปใส่ใส่เพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มันไล่ถ่านที่ยังไม่ได้บดที่ยังค้างอยู่ข้างในออกมานะครับเศษถ่านจะได้ละเอียดทั่วทั่วถึงกันนะครับอ่ะเปิดเครื่องทำงาน แบบนี้นะฮะ อ่ะถ่านที่เราใส่ที่มันละเอียดแล้วเนี่ยเราไปใส่ทีมันก็จะไล่เศษถ่านที่ยังไม่ละเอียดด้านในออกมาอย่างนี้ แค่นี้นะฮะประมาณนี้ โอเค ทีนี้ อ่ะหยุดเครื่องก่อน ทีนี้เราจะให้มันถอดออกได้ง่ายเราเอาหัวบดออกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนแนะนำวิธีการใช้ไปในตัวด้วยเลยนะครับ อ่ะเราทำแบบนี้ นี่ ถอดตัวปรับความละเอียดออกมานะถอดออกมาแล้วแยกเก็บไว้ นะครับแล้วเอาถ่านไปใส่อีกนิดนึงเพื่อลดความหนาแน่นในการบดตรงนี้ลงนะครับเราจะได้นำหัวบดเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นนะเราไปใส่อย่างนี้เลยใส่ปึ้งไปอย่างนี้แล้วก็เปิดเครื่องทำงานนะครับสังเกตนะว่าขณะเครื่องทำงานเสียงจะเงียบมากนะครับอันนี้ผลสืบเนื่องมาจากตัวเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี นะครับที่เราใช้งานอยู่เห็นไหมฮะนี่ขั้นตอนการบดนะ เกือบจะเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะ <laughs> เกือบจะเป็นแท่งแล้วนะครับเห็นไหมฮะอ่าอันนี้ก็คือนำเศษถ่านเนี่ยเข้าไปไล่ถ่านที่หยาบๆออกมาทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะถอดหัวบดออกได้ง่ายแล้วนะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ความหนาแน่นภายในมันเยอะเกินไปเวลาเราถอดมันจะแน่นนะครับแล้วก็ฝืดโอเคเดี๋ยวเราจะถอดหัวบดตัวนี้ออกนะครับแล้วไปทำการอัดให้ดูนะครับวันนี้เคลียร์นะครับว่าหัวบดตัวนี้สามารถบดถ่านได้จริงแล้วบดถ่านได้ละเอียดนะครับเป็นหัวบดชนิดพิเศษนะครับในรุ่นอัปเกรดที่สามารถปรับความละเอียดปรับความร้อนในการบดได้นะครับเดี๋ยววันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงผมจะอัดให้ดูด้วยนะครับว่าถ่านที่บดแล้วเนี่ยอัดออกมาจะเป็นไงบ้างครับไปดูกันครับ อันนี้ก็คือถ่านที่เรา บดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีความหมาดพอสมควรนะครับที่เราจะมาอัดได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับอัตราส่วนผสมที่ใช้กันในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับเราต้องใช้เขาเรียกว่าความใช้ประสบการณ์ในการทำนะครับต้องทำอยู่บ่อยๆนะครับเราก็จะรู้ว่าแบบไหนพอดีแบบไหนไม่พอดีนะครับเดี๋ยวอัดให้ดูเลยกับหัวอัดนะครับตัวใหม่รุ่นอัปเกรดนะครับของ ที เอ็น บี ซี สิบห้า รุ่นอัปเกรดครับเรามาดูกันว่าอัดถ่านออกมาเนี่ยเรามาดูความนิ่งของเกลียวแบบ ซี เอ็น ซี นะครับว่าอัดถ่านออกมาเนี่ยยาวแค่ไหนถึงจะหักเองนะครับในช่วงต้นก็จะยังไม่แน่นมากนะครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆโอเคเริ่มกันเลยนะครับ อ่าเติมเศษถ่านลงไปเลยนะครับ ช่วงแรกก็ค่อยๆเติมก่อนนะครับเราดูก่อน นะฮะให้มันเกิดความร้อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเติมไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะสังเกตเห็นนะฮะ เริ่มเป็นก้อนละแต่ว่าผิวยังไม่สวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูไปอ่ะหักละ อ่ะเนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน อ่ะเห็นไหมฮะอันนี้คือหัวอัดตัวใหม่นะครับเริ่มมีความหนาแน่นละ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ถ่านในกลวยเนี่ยมันหมดก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาวัดกันนะครับเดี๋ยวจะขอไม้บรรทัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราตลับเมตรดีกว่าตลับเมตรอันเล็กๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ่านเนี่ยที่อัดออกมาเนี่ยจะมีความยาวได้เท่าไหร่อันนี้เป็นไม้รวมทั่วไปนะครับซึ่งความแข็งแรงเนี่ยก็จะสู้พวกไม้เนื้อแข็งเช่นกะลามะพร้าวเนี่ยไม่ได้นะฮะสังเกตเห็นไหมฮะ อ่ะนี่นี่นะครับอันนี้คือถ่านไม้รวมทั่วไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับวัดความยาวกันนะครับเดี๋ยวเราจะ อ่ะอัดทิ้งไป เรามาเริ่มต้นวัดความยาวกันนะครับว่าจะได้สัก กี่เซน อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูกัน อ่ะเนี่ยอันนี้เป็นถ่านเก่านะหักทิ้งไปอ่ะเรามาดูถ่านใหม่ช่วงนี้นะ อ่ะ ได้สักเท่าไหร่มาดูกันจนกว่าจะล้าวและหักอ้าวล้าวแล้วหักแล้วนะครับได้ยี่สิบห้าเซนอ้าวเดี๋ยวเราดูกันใหม่ อ่ะ สิบยี่สิบยี่สิบละ ยี่สิบห้าอ้าวยี่สิบห้าเซนหักนะยี่สิบห้าเซนเป็นกี่นิ้ว ยี่สิบห้าเซนเป็นกี่นิ้วไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่าเนี่ยถ่านหมดละ อ่ะตอนนี้เศษถ่านหมดละนะฮะ อ่ะ ที่เราอัดกันเนี่ยได้ยี่สิบห้าเซนอันนี้เป็นถ่าน ไม้รวมนะครับถ้าเราใช้ไม้เนื้อแข็งเช่นกะลาครับมันจะได้ยาวกว่านี้อีกเพราะว่าไม้เนื้อแข็งจะมีความหนาแน่นที่สูงนะครับมีความแข็งแรงที่สูงนะฮะอันนี้ยี่สิบห้าเซนก็คือสิบนิ้วนะครับในรุ่น ที เอ็น บี ซี สิบห้าเนี่ยเราอัดออกมาไม้รวมเนี่ยได้ที่เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วกี่เซนล่ะประมาณเจ็ดนิ้วกี่เซน เจ็ด นิ้วนะลองดู เจ็ด นิ้วจะได้ แปด เซนนะสิบแปด เซนนะสิบแปด เซนจะได้ เจ็ด นิ้ว แต่ในรุ่นอัปเกรดเนี่ยได้ถึง ยี่สิบห้า เซนหรือว่า สิบ นิ้ว นะครับก็คือมีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น มีความแข็งแรงของก้อนถ่านเพิ่มมากขึ้นนะครับ ย้ำนะครับว่าวันนี้นะครับเราเนี่ยเน้นพัฒนาตัวเครื่องเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ แต่ใช้กำลังมอเตอร์เพียง สาม แรงเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ ห้า แรง สิบ แรงถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่อัตราการบริโภคหรือว่าการสิ้นเปลืองของพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยมอเตอร์ สาม แรงเนี่ยรับได้นะครับกับบ้านทั่วๆไป ถ้าเราใช้ ห้า แรงที่เป็นแรงเต็มนะครับ ห้า แรง เจ็ดจุดห้า แรงเนี่ยถ้าเป็นไฟบ้านปกติทั่วไปจะมีปัญหาในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์จีนนะครับมอเตอร์ที่ไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำทั่วไปเนี่ยอาจจะมีตัวเลข ห้า แรง แต่การใช้งานจริงเนี่ยก็ไม่ถึงนะครับ มันก็เลยใช้ตามบ้านเราได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นผลิตถ่านอัดแท่งนะครับ คุณภาพของเครื่องเนี่ยมีความสำคัญในการผลิตถ่านอัดแท่งนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อเครื่องแพง แต่ถ้าเราเน้นประกอบเป็นอาชีพนะครับถ่านของเราจำเป็นที่จะต้องมีคุณภาพที่เหนือคู่แข่งนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำการตลาดได้ง่าย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง DiY บ้านนอกนะครับ คลิปหน้านะครับเราจะสอนวิธีการเผาถ่าน การผลิตถังเผาถ่านด้วยถัง สองร้อย ลิตรนะครับทำยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ